ใครชอบกินกุยช่ายนะคะ ห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆ กุยช่ายหลอดค่ะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดไปลงมือทำกันเลยค่ะ เบลใช้เป็นเส้นใหญ่แผ่นแบบนี้นะคะ เบลนำไปนึ่งให้ร้อนแล้วค่ะทำเสร็จเบลจะไม่นึ่งต่อแล้วนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วจะนำไปนึ่งต่อก็ไม่ต้องนึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ น้ำเปล่า 200 ml ซีอิ๊วดำ 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 5 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นเศษ1/3ช้อนชา น้ำส้มสายชู 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เคี่ยว 8-10 นาทีค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 3 ฟอง แล้วก็ยีไข่ให้แตกค่ะ พอไข่ของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ดันไปไว้อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่กุยช่ายลงไป 300 กรัมนะคะ ปรุงรสเลยนะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วก็ผัดทั้งหมดรวมกันเลยนะคะ พอกุยช่ายของเราสุกแล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ไปเตรียมห่อกันได้เลยค่ะ แล้วก็นำเส้นใหญ่นะคะ มาตัดเป็นชิ้นขนาดตามต้องการค่ะ ตักไส้วางตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พับเหมือนในคลิปเลยนะทำง่ายมากๆค่ะ เสร็จแล้วก็ไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ถ้าใครจะนำไปนึ่งต่อก็ได้นะคะ ก่อนทานนะคะโรยกระเทียมเจียวเยอะๆค่ะ อร่อยมากๆเลย ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะ สูตรอยู่ในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ